ศรีลังกา กำลังจะกลายเป็นประเทศล่มสลาย ให้เป็นบทเรียนคนไทยทั้งชาติ เอาไว้ดูเป็นแบบอย่าง คือหนึ่ง เงินคงคลังหมดไม่เหลือสักรูปีเดียว สอง มีหนี้ท่วมหัว สาม ไม่มีน้ำมันกับไฟฟ้าใช้ บทความโดย อาจารย์เดชานฤนาถ หากย้อนไปแค่เพียงในปี หกสิบ ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเอง เป็นยุคที่เศรษฐกิจของศรีลังกา ดูเหมือนจะมีความมั่นคงมาก แต่แค่ชั่วพริบตาเดียว ประเทศศรีลังกาในปัจจุบัน ก็อยู่ในสถานที่ กำลังจะล่มสลายลงแบบถาวร เหตุผลเดียวเป็นเพราะศรีลังกา ปกครองประเทศที่มาจากอำนาจเผด็จการ ทางสภา จากแค่คนตระกูลเดียว ที่ตัดสินใจทุกอย่างในแผ่นดินของตนเอง เริ่มต้นด้วยการโดน จีน หลอกให้ฝันหวาน จากโครงการร่วมทุนสร้างท่าเทียบเรือน้ำลึก หลอกให้คนตระกูลปกป้องประเทศนี้ กู้ยืมเงินจากธนาคารกลางจีน โดยดอกเบี้ยที่แสนแพง รวมไปถึงข้อสัญญาที่เอาเปรียบทุกอย่างจากรัฐบาลจีน และ เพ้อมโน ให้หลงเชื่อว่าท่าเทียบเรือแห่งนี้ จะสร้างกำไรมหาศาลให้กับคนตระกูลผู้นำของศรีลังกา ให้มีความมั่นคงอย่างแน่นอน แต่แค่เพียงสี่ปีเท่านั้น ท่าเทียบเรือน้ำลึกก็เจ๊งไม่เป็นท่า รัฐบาลศรีลังกา ก็แก้ไขปัญหาด้วยการให้จีน ยึดเอาท่าเทียบเรือของประเทศจีนเอง และแน่นอนเงินลงทุนมหาศาล และสูญเสียแผ่นดินส่วนนี้ให้กับจีนไป มันคือเงินภาษีของประชาชน ชาวศรีลังกาทั้งประเทศ รวมถึงแผ่นดินที่เสียไปให้กับจีน มันก็มาจากการเสียสละเลือดเนื้อของคนศรีลังกาจำนวนมาก ที่ทำสงครามต่อต้านกับชาวอังกฤษ และผูกปกครองมายาวนาน กว่าจะได้เอกราชกลับมาคืน เลือดตาแทบกระเด็น และในอดีตศรีลังกา ก็ถูกบุกรุกเช่นเดียวกัน แต่ไม่ยอมเข็ดหลาบ และไคลแม็กซ์มันก็มาอยู่ในปี หกห้า ที่ผ่านมาหมาดๆนี้เอง โครงการโคลัมโบเมืองในฝัน ที่ร่วมลงทุนกับจีน ที่จะสร้างเมืองแห่งนี้ให้งดงามดังประเทศนครดูไบ เหมือนดังนิยายที่สุดแสนโรแมนติก สรุปก็คือ โครงการเพิ่งเริ่มต้น จี ดี พี ของจีน ก็ดันมาตกต่ำสุดขีด กลุ่มทุนนักธุรกิจ จีนหมดตูด เงินลงทุนของประเทศศรีลังกาก็หมด เหลืออยู่ก้อนสุดท้าย พรุ่งนี้ก็มาโดดหมดตูดกันทั้งประเทศ ศรีลังกาพยายามหาแหล่งเงินกู้จากประเทศยุโรปสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แต่ผู้นำศรีลังกาดันทะลึ่งไปอิงอยู่ข้างจีน แบบสุดลิ่มทิ่มประตู เขาเลยเมินเฉย ที่จะให้กู้ยืมเงินมาแก้ไขปัญหาให้ พอไปขอความช่วยเหลือจากจีน ก็ถูกเมินเฉย และทำไมจีนถึงเมินเฉยต่อผู้นำของประเทศศรีลังกา คำตอบก็คือ รอดูเงื่อนไขที่จีนจะได้ประโยชน์สูงสุดต่อศรีลังกา แบบคุ้มค่าที่สุด หรือจะพูดง่ายๆว่า ถูกเงื่อนไขประหนึ่งว่า ศรีลังกาคือมณฑลหนึ่งของจีนนั่นล่ะ จีนถึงจะยื่นมือเข้ามาช่วย การรบทุกวันนี้เขาไม่ใช่กองกำลัง เหมือนปูตินกันหรอกนะคะ ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมแบบจีน ก็ยึดเอาประเทศที่มีผู้นำโลภมาก มาโดยแบบสบายๆ เหมือนพวกติ่งจีนกับรัสเซียในบ้านเรา เชียร์จีนกับรัสเซียแบบหูตามืดบอด ก็แค่ผลประโยชน์ของตนเองกับนายของตนเองกันทั้งนั้น ไม่ได้สนใจว่า แผ่นดินไทยที่พวกตนได้อยู่ พึ่งพามาเท่าทุกวันนี้ จะเป็นอะไรไปก็ช่างหัวมัน แถมน่าสะอิดสะเอียน นโยบายของสองประเทศ ก็คือการโค่นล้มอำนาจของสถาบัน พระมหากษัตริย์ทุกชาติทุกประเทศด้วย และที่สุดก็คือ คนไทยบางกลุ่มบางคน ที่ปากบอกจะจงรักภักดีต่อสถาบันดุจชีวิต แต่เลือกไปทะลึ่งเชียร์รัสเซีย จีนแบบสุดโต่ง แถมยังมีหน้ามาบอกว่า การที่รัฐบาลไทยในปัจจุบัน ไปลงนามการขยายอำนาจอิทธิพลจีน แล้วไปสนับสนุนสหรัฐอเมริกา คือการชักศึกเข้าบ้าน ทั้งที่รัฐบาลไทย พยายามดำเนินนโยบายเป็นกลาง ก็พากันไปกดดันรัฐบาลตนเอง ให้ไปอิงข้างกับประเทศจีน คนพวกนี้ก็ส่งลูกหลานตนเองไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา กับประเทศในยุโรปกันทั้งสิ้น ไม่มีแมวตัวไหนสักตัว ส่งลูกหลานตนเองไปเรียนต่อที่จีนกับรัสเซียสักคนเลย น่าตลกสิ้นดี กับความคิดของคนบางกลุ่มในประเทศนี้ มีคนถามว่า หากประเทศลาว ออกนโยบายแบบนี้ขึ้นมาจริงๆ จะกระทบต่อประเทศไทยหรือไม่ คำตอบนั้นก็คือ ไม่มีผลกระทบใดๆ ลาวมีประชากรอยู่แค่เจ็ดล้านคน มีมากที่สุดในนครเวียงจันทน์สองล้านคน ที่เหลืออีกห้าคน ก็กระจายออกไปอยู่ทั่วเมืองต่างๆ มีพื้นที่ห่างไกลกันมาก ค่าขนส่งน้ำมันถูกๆจากรัสเซียมาถึงจีน ผ่านมาถึงลาว ผ่านขนส่งสามทางก็คือ หนึ่ง การวางระบบท่อส่งน้ำมันจากจีนสู่ลาว เชื่อว่าจีนคงไม่กล้าลงทุนในช่วงแรก เพราะไม่คุ้มค่าการลงทุน จนกว่าคนจีนจำนวนมาก จะได้เข้ามาอยู่อาศัย และขยายลูกหลานเต็มประเทศลาวเสียก่อน และสร้างเมืองหลวงและชุมชนคนจีนขึ้นมาใหม่เสียก่อน และสอง ขนส่งผ่านชายแดนที่ติดกัน อันนี้จีนคงไม่กล้าลงทุนให้ เพราะพรมแดนที่ติดกันนั้น เต็มไปด้วยภูเขาสูงชันและคดเคี้ยว ต้องทำถนนใหม่ใช้ทุนเยอะ ไม่คุ้มค่า และสาม ขนส่งทางเรือ ผ่านแม่น้ำโขงเท่านั้น เพราะลาวไม่มีพื้นที่ติดทะเล ต้องเริ่มจากมณฑลเดียว และเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากในค่าขนส่ง จีนต้องบวกค่าส่ง และเสี่ยงอุบัติเหตุเรือล่มกลางทาง เพราะสายแม่น้ำโขงไม่มีความลึกที่แน่นอนตลอดการเดินทาง และตั้งใช้เรือบรรทุกขนาดใหญ่ เพราะลาวต้องใช้น้ำมันต่อเดือนอยู่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านลิตร พอคอกับจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดเดียวของไทยเท่านั้น ที่ใช้น้ำมันต่อเดือนไม่คุ้มค่าจัดส่งอะไรเลย แต่เราก็อยากจะเห็นภาพรัสเซีย ส่งน้ำมันถูกๆมาขายให้กับลาว และการออกนโยบาย การลดค่าเงินบาทกับดอลลาร์ คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือ คนในประเทศลาวเอง ทั้งแรงงานลาวที่อยู่ในไทย รวมถึงกลุ่มนักธุรกิจลาว ที่ค้าขายกับคนไทยในยุโรป ถ้าเมื่อใด นโยบายนี้ของรัฐบาลลาวเกิดขึ้นจริง ลาวยิ่งจะขาดเสถียรภาพเงินตราต่างประเทศทวีคูณมากขึ้น การถือค่าสกุลเงินหยวนของจีนกับสกุลเงินดองของเวียดนามมากขึ้น และลดค่าเงินบาทไทยกับดอลลาร์สหรัฐ นักท่องเที่ยวเข้าลาวก็หายตามไปหมดด้วย ถึงตอนนี้คงสนุกน่าดู ก็จะดูต่อว่ากึนของผู้นำของประเทศระบบคอมมิวนิสต์ จะแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองไปในทิศทางใด ในการคิดพึ่งพาสกุลเงินหยวนอย่างที่ ก็หวังว่าคงจะไม่เป็นเหมือนประเทศศรีลังกา ที่มีเงินสกุลหยวนอยู่มากมาย แต่หาซื้อน้ำมันมาใช้ในประเทศไม่ได้ ก็คงต้องมีคนสงสัย และถามว่าทำไม มีเงินสกุลหยวนมากมาย ถึงซื้อน้ำมันไม่ได้ และคำตอบนั่นก็คือ เป็นเพราะประเทศผู้ค้าน้ำมันนั้นๆ มีการลงทุนค้าขาย หรือทำธุรกิจกับประเทศจีนน้อยมาก และไม่คุ้มที่จะเก็บเงินสกุลหยวนเอาไว้มากๆนั่นเอง และจีนก็ไม่ใช่ผู้นำที่จะผลิตอะไรออกมาขายได้หมด เหมือนยุคสมัยไปก๊อปปี้สินค้ายุโรปญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ออกมาขายแล้วในปัจจุบัน จีนเองก็ขาดแคลนพลังงานน้ำมันสำรองอย่างหนัก ต้องหาเงินสกุลดอลลาร์และยุโรปไปซื้อน้ำมันมาใช้เหมือนกัน และจีนเองก็หวังให้รัสเซีย หันท่อส่งน้ำมันมาให้จีนเพิ่มมากขึ้น มาช้านานแล้ว จึงคอยตามตูดพี่ใหญ่อยู่เรื่อยมา ก็เพราะจีนต้องการน้ำมันจากรัสเซียอย่างเดียว ก็คอยหลอกล้อนเลียปูตินอยู่แบบนั้นมานาน แต่ปูตินกลับวางท่อส่งน้ำมันกับก๊าซ ไปโกยเงินสกุลยุโรปและดอลลาร์สหรัฐ มาสร้างฐานอำนาจให้ตนเอง เพราะคืนใช้สกุลเงินหยวนกับรูเบิลอย่างเดียว รัสเซียคงล่มสลายไปนานแล้ว เพราะโลกของผู้ค้าน้ำมันกับก๊าซ ไม่ได้มีแต่รัสเซีย อยู่ประเทศเดียว และเมื่อมีคนถามมามากว่า เมื่อจีนผลิตอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการในประเทศ แล้วเหตุใด จีนจึงได้ส่งพวกพืชผักราคาถูกมาขายให้กับไทย และคำตอบนั้นก็คือ จีนปกครองแบบมณฑลปกครองตนเอง และมณฑลยูนนาน ที่ปลูกผักมากที่สุดของจีน อยู่ใกล้กับประเทศไทยมากที่สุด การขายผักให้กับคนจีนด้วยกันนั้น จะได้ราคาที่ถูกถึงถูกมากๆเลย ส่งมาขายที่ไทย ยังได้ราคาดีกว่าขายให้กับคนจีนด้วยกัน มันจึงเป็นภาพสะท้อนให้เห็นว่าจีนยังไม่พร้อมขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกอะไรเลย หากเรากล้าหันหลังให้กับประเทศจีนเมื่อใด สิ่งแรกที่ประเทศไทยจะได้ก็คือ ไม่มีนโยบายให้จีน มาแสวงหาแร่และทรัพยากรของชาติ ลดพื้นที่ไม่มี ที่เพาะปลูกแบบทำลายระบบนิเวศลง สร้างระบบการแปรรูปและเพิ่มมูลค่าสินค้าการเกษตรให้สูงขึ้น แต่ใช้พื้นที่น้อยลง ลดค่าใช้จ่ายแรงงาน ปุ๋ย สารเคมีทางการเกษตร และไทย จะเป็นศูนย์กลางของการลงทุนขนาดใหญ่ของโลก เสรีประชาธิปไตย